ข้างนอกดูซกมก ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องสกปรกไปถึงข้างใน ข้างนอกดูจริงใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในใจจะไม่โสโครก ได้ยินคำนี้มาก็ได้ข้อคิดดี นะขวดน้ำถ้าหากว่าขวดน้ำข้างนอกเนี่ยดูสกปรกโสโครกนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำข้างในจะต้องโสโครกและสกปรกตามไปด้วย แต่ถ้าหากว่าขวดน้ำข้างนอก อาจจะดูใสๆดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำข้างในจะไม่สกปรก ใจคนก็คงแบบเดียวกันนะโยมบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆ บางคนคบไม่ได้จริงๆในใจสกปรกในใจโสโครกแต่ข้างนอกเนี่ยดูดีทุกอย่างดี ดังนั้นการจะคบกับใคร มันก็ยากใช่ไหมโยมที่เราจะรู้ว่าใจข้างในเป็นยังไง เพราะว่าการเสแสร้งที่จะทำข้างนอกให้ดูดีได้ใครๆก็ทำได้ด้วยกันทั้งนั้น แต่สุดท้ายจริงๆอ่ะคนเราก็ต้องเจ็บแล้วเจ็บอีกกับการที่ถูกคนที่ตีหน้าใสแต่ใจคดเนี่ยจะต้องเจอคนแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ก็ต้องทำใจนะโยมว่าเราจะต้องมีภูมิคุ้มกันและแข็งแรงและเก่งพอที่จะมีใจที่ดีพอ ดีพอจนบางทีเขาก็ทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่แบบนี้แต่มันก็ต้องดีพอให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปให้ได้เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า คนคนนั้นที่ข้างนอกดูดีแต่ข้างในจิตใจจะเลวร้ายยังไงเราก็ไม่ทราบ ข้างนอกดูซกมก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องสกปรกไปถึงข้างใน ข้างนอกบางคนอาจจะดูจริงใจแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างใน มันจะไม่โสโครก ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะโยมนะอาจจะต้องเจ็บ ใจเจ็บปวดกันไม่รู้กี่ครั้งกี่หนก็ถือว่าเป็นบทเรียน แต่เราจะไม่ยอมให้บทเรียนนี้มันทำร้ายเราบ่อยๆเราจะต้องเก่งขึ้นจะต้องรู้นิสัยคนได้เร็วขึ้นแล้วก็อยู่กับเขาอย่างมีศิลปะ เขาทำร้ายมาก็ไม่จำเป็นที่เราต้องทำร้ายตอบกลับไป เพื่อจะได้ จบเวรจบกรรมกันเสียทีก็ดีเหมือนกัน ก็ขอเป็นข้อคิดกับขวดน้ำวันนี้รถจอดที่ปั๊มก็นั่งพักแป๊บหนึ่งก็ได้ข้อคิดนิดหน่อยขอเจริญพร